ไทยท็อปสวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องสีข้าวไทยท็อปนะคะ
ขั้นตอนแรกให้ทำการเสียบปลั๊กเครื่องสีข้าวก่อนนะครับ จากนั้นสังเกตกระแสไฟควรไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็สามารถสับเบรกเกอร์เพื่อให้เครื่องทำงานได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราทำการสับสวิตช์ไปที่ระบบสีข้าว โดยให้ยึดด้านปลายเป็นหลักแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเทข้าวลงในช่องด้านบนเพื่อทำการสี เปิดลิ้นเพื่อให้ข้าวไหลเข้าไปภายในห้องสีข้าวครับ รอสักพักให้ข้าวได้ประมาณครึ่งถัง จากนั้นทำการเปิดลิ้นตัวที่สอง โดยปล่อยแค่รูแรกก็พอนะครับ เลือกระดับความขาวของข้าว แค่นี้เราก็จะได้ข้าวที่ขาวสวยแบบนี้แล้วล่ะครับ